สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือแม้จะดูเหมือนเป็นแค่ข้อความสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์บนท้องถนน แต่เราจะมาลองดูกันค่ะว่า จากข้อมูลแค่นี้เราพอจะมองเห็น หรือว่าสกัดประเด็นอะไรที่มันเอ่อลึกลงไปได้บ้างไหม
ครับ ก็น่าสนใจครับ ข้อมูลสั้นๆ แบบนี้บางทีมันก็มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้เป็นเหมือนรายงานสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับสภาพการจราจรบนเส้นทางเอ่อทับสแกชุมพรค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะ อาจจะแค่ประโยคสองประโยคเอง แต่ว่าภารกิจของเราวันนี้คือ ลองพยายามเจาะลึกดูค่ะ แล้วก็ตีความข้อมูลที่มีน้อยนิดเนี่ยแหละค่ะ ให้ได้มากที่สุด
ครับผม มาลองสำรวจกันดู
ค่ะ เป้าหมายคือลองมาดูกันว่าสถานการณ์จริงณวันที่ระบุคือ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย บนเส้นทางนั้นอาจจะเป็นยังไงนะคะ มีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ในคำไม่กี่คำนี้ แล้วก็ทำไมข้อมูลสั้นๆ แค่นี้ ถึงอาจจะสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องรถติดธรรมดาธรรมดาได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลเริ่มต้นบอกว่า การจราจรขาลงใต้มีรถติดสะสม
ครับ ขาลงใต้ก็ชัดเจนนะครับ คือมุ่งหน้าลงภาคใต้
ค่ะ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่คำว่ารถติดสะสมนี่แหละค่ะ มันให้ความรู้สึกว่าอืมไม่ใช่แค่ติดแป๊บๆหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับคำว่าติดสะสมนี่แหละครับ เป็น keyword สำคัญเลยเอ่อมันบ่งบอกว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นณจุดเดียวแล้วก็จบไปนะครับ แต่มันมีการสะสมตัวของปริมาณรถคือ อาจจะเริ่มจากจุดใดจุดหนึ่งก่อนหน้า แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆครับทำให้รถค่อยๆ เคลื่อนตัวช้าลง ช้าลงจนเกิดเป็นแถวยาวอย่างที่ข้อมูลบอกต่อมานะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ซึ่งข้อมูลก็ระบุตำแหน่งชัดเจนขึ้นนะคะว่าเกิดในช่วงทับสแกมุ่งหน้าเข้าชุมพร แล้วก็ที่สำคัญคือบอกว่าติดยาวหลายกิโลเมตร อันนี้คือตอกย้ำเรื่องความรุนแรงของติดสะสมเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ติดยาวหลายกิโลเมตรนี่เป็นการบอกขนาดของปัญหาที่เอ่อชัดเจนมากๆครับ มันไม่ใช่แค่รถหนาแน่นช่วงสั้นๆ หรือว่าติดไฟแดงธรรมดา แต่นี่คือสภาพการจราจรที่ติดขัดอย่างอาจจะเรียกว่ารุนแรงเลยก็ได้ครับ กินพื้นที่เป็นระยะทางยาว ซึ่งทำให้เราพอจะอนุมานได้เลยว่า ผลกระทบมันกว้างขวางแน่นอน ส่งผลต่อผู้ใช้เส้นทางจำนวนมากในวันนั้นเลยครับ
การติดขัดระดับหลายกิโลเมตรนี่มัน มันทำให้เรานึกถึงสาเหตุอะไรได้บ้างคะ นอกจากว่าเอ่อปริมาณรถมันอาจจะเยอะเกินไป
ครับ แน่นอนว่าปริมาณรถที่มากเกินกว่าความจุของถนนณเวลานั้นๆเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานอยู่แล้วครับ แต่ว่าการติดยาวขนาดนี้มันอาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยก็ได้ ซึ่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยไม่ได้บอกสาเหตุเลยนะครับ เราทำได้แค่ตั้งข้อสังเกตที่เป็นไปได้ อย่างเช่น อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกีดขวางการจราจรอยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรืออาจจะเป็นช่วงที่มีด่านตรวจความมั่นคง หรือด่านตรวจอื่น ๆ ที่ทำให้รถต้องชะลอตัวสะสมกัน หรืออาจจะเป็นปัญหาคอขวดของถนนเองณจุดนั้น หรือเอ่อแม้กระทั่งการก่อสร้างซ่อมแซมถนน แต่ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ผลลัพธ์ก็คือการจราจรที่แทบจะเป็นอัมพาตไปชั่วขณะเลยในบริเวณนั้น
พอพูดถึงสาเหตุที่เราไม่รู้นี่ก็ยิ่งทำให้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุมันก็อาจจะคลี่คลายได้เมื่อเคลียร์พื้นที่ แต่ถ้าเป็นเพราะปริมาณรถเยอะตามปกติ หรือปัญหาโครงสร้างถนนเอง อันนี้มันอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดซ้ำๆก็ได้นะคะ
ใช่ครับ ประเด็นนั้นก็น่าคิดครับ หรือเอ่อแม้กระทั่งคำว่าติดสะสมเองเนี่ย มันก็มีความน่าสนใจในเชิงพลวัตของการจราจรนะครับ คือมันไม่ใช่แค่รถหยุดนิ่ง แต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ผลกระทบมันส่งต่อกันเป็นทอดๆ เหมือนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนคลื่นกระแทกย้อนกลับ หรือ shock wave ในทางฟิสิกส์ของการไหลนะครับ รถคันหลังๆ ก็ต้องเบรกหรือชะลอตัวแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้แถวรถติดมันขยายตัวยาวออกไปทางด้านหลัง ซึ่งปกติแล้วการคลี่คลายการจราจรที่ติดสะสมแบบนี้ มักจะใช้เวลานานกว่าการติดขัดแบบปกตินะครับ
โอ้โห อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่หยุดรอเนอะแต่มันเป็นการส่งต่อปัญหาไปเรื่อยๆ ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่ข้อมูลให้มาคือ วันที่ค่ะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ วันนี้มันมีความสำคัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ถึงทำให้รถติดหนักได้ขนาดนั้น
ครับ นี่ก็เป็นอีกจุด